อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ไปที่ไหนได้บ้าง เช็คสถานีต่อไปของลิโอเนล เมสซี่ อนาคตของลิโอเนล เมสซี่กำลังเป็นเครื่องหมายคำถามว่าท้ายที่สุดแล้วจะอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงต่อไปหรือไม่ หรือจะเก็บข้าวของออกไปหาความท้าทายครั้งใหม่ อนาคตของลิโอเนล เมสซี่ตกเป็นเครื่องหมายคำถาม สัญญาปัจจุบันของเมสซี่จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งจะมีออปชั่นขยายเพิ่มอีกปี แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ ไหนจะประเด็นเรื่องโดนแฟนบอลโฮ รวมถึงฟอร์มการเล่นที่น่าผิดหวังของทีมอีกด้วย หากท้ายที่สุดเมสซี่ตัดสินใจเลือกทางเดินใหม่อีกครั้ง คุณคิดว่าสถานีต่อไปของเขาควรเป็นที่ไหน บาร์เซโลนา เมสซี่อยู่ค้าแข่งกับบาร์เซโลนามาตั้งแต่ปี 2001 ตอนอายุแค่ประมาณ 13 ปี ก่อนสร้างชื่อจนกลายเป็นตำนานผู้ยิ่งใหญ่ของสโมสร พาทีมกอบโกยความสำเร็จได้มากมาย เช่นเดียวกับเกียรติประวัติต่างๆ รวมไปถึงฟอร์มการเล่นและพรสวรรค์รอบด้านที่ดูเหนือธรรมชาติ แต่ด้วยปัญหาในเรื่องของการเงินทำให้บาร์เซโลนาจำเป็นต้องปล่อยเมสซี่ออกไปเมื่อ 2 ปีก่อนแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ และได้มาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมง อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นก็มีการเปิดเผยออกมาอยู่ตลอดว่าบาร์ซ่าเองก็พยายามที่จะกระชากเมสซี่กลับไปร่วมทีมอีกครั้ง ตอนแรกหลายๆคนอาจคิดว่าการกลับไปครั้งนูเป็นเคารพที่ 2 น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่ไปไปมามามาดูจากสถานการณ์ตอนนี้ขอบอกเลยว่ามันมีหลายปัจจัยที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ อย่างแรกเลย อนาคตที่ยังไม่ชัดเจนกับ PSG การเจรจาขยายสัญญาใหม่ยังไม่คืบหน้า บุคลากรของบาร์เซโลนาต่างก็ยืนกรานพร้อมเปิดประตูต้อนรับชายผู้นี้เสมอ ลาเฟล ยุสเต้รองประธานบาร์ซ่าเองก็ออกมายืนยันว่ามีการคุยกับตัวแทนบาร์ซ่าจริงถึงเรื่องการย้ายทีม เท่านั้นยังไม่พอว่ากันว่า อันโตเนล่า ล็อกคุโซ แฟนสาวและลูกๆ ต่างก็คิดถึงวิถีที่สเปน อยากย้ายกลับไปใช้ชีวิตที่นั่นด้วยเช่นกัน นีเวล ออบอย ผมอยากกลับไปที่นั่นนะ มันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมตั้งใจเอาไว้ เพราะมันเป็นความฝันของผมตั้งแต่ยังเล็ก ผมอยากเล่นฟุตบอลในอาร์เจนตินา และที่นีเวลเป็นที่ที่ผมเติบโตขึ้นมา นี่คือบทสัมภาษณ์ของเลโอเนล เมสซี่ที่เคยพูดไว้เมื่อปี 2016 กับความฝันในการย้ายไปเล่นในบ้านเกิดก่อน retire และมันก็มีหลายๆปัจจัยที่ทำให้เรื่องนี้ดูสมเหตุสมผล ทั้งเรื่องอายุอานามที่ย่างเข้า 36 รวมถึงเพื่อนรักอย่างอาเกโรกุลที่เคยหลุด spoil ว่าเมื่อไหร่ที่เมสซี่ต้องแยกทางกับ PSG สถานีต่อไปนั่นคือนีเวลโอบอย สำหรับเมสซี่เริ่มต้นเส้นทางค้าแข่งกับโอบอยตั้งแต่ยังเด็กเขาใช้เวลา 5 ฤดูกาลเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในทีมชุดเยาวชน แต่ก็ยังไม่ทันได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ก็ถูกบาร์ซ่าทาบทามตัวมาซะก่อน อินเตอร์ไมอามี่ อนาคตของเมสซี่ ก็ถูกเชื่อมโยงกับการย้ายไปค้าแข้งในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับอินเตอร์ไมอามี่สโมสรของเดวิดเบคแฮม และดูเหมือนจะมีการเจรจากันมาแล้วด้วย ระหว่างบุคลากรของสโมสร และตัวแทนของกัปตันทีมชาติอาร์เจนตินา ว่ากันว่าฮอเก้และโฮเซมาร์ตซึ่งเป็นเจ้าของทีมอินเตอร์ไมอามี่ร่วมกับเดวิดเบคแฮมเป็นคนที่เปิดฉากเจรจากับฮอเก้เมสซี่คุณพ่อของเมสซี่ด้วยตัวเองอยู่หลายครั้งเช่นกัน แต่ถึงกระนั้นณชั่วโมงนี้เมื่อเทียบน้ำหนักความเป็นไปได้ ดูยังจะเป็นไปได้ยากกว่าการกลับไปบาร์เซโลนาหรือนิเวลโอบอย แมนเชสเตอร์ซิตี้ การย้ายมาค้าแข้งในเวทีที่ได้ชื่อว่าเป็นลีกดีที่สุดในโลกอย่างพรีเมียร์ลีกก็ถือเป็นสิ่งแฟนๆหลายคนใฝ่ฝัน ถ้าจะพูดถึงหนึ่งทีมที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด มีอิทธิพลมากพอในการโน้มน้าวใจลิโอเนลเมสซี่ ก็คงจะต้องยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีนายเก่าอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาบัญชาทัพอยู่นั่นเอง เมสซี่ได้ชื่อว่าเป็นนักฟุตบอลเก่งที่สุดในโลกก็ตอนร่วมงานเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่บาร์เซโลนา พี่แกเล่นซัดไป 211 ประตูจาก 219 นัดในช่วงเวลานั้น โดยเฉพาะปี 2012 จัดว่าเป็นปีที่โหดจัดระดับ masterpiece เลยก็ว่าได้ ปีนั้นเมสซี่ระเบิดสกอร์ไปกระจุยกระจายถึง 91 ประตูในฤดูกาลเดียว แต่ถึงกระนั้นการที่ทั้งคู่จะกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งดูจะเป็นไปได้ยาก เพราะหลายๆ ครั้งตัวของเป๊ปเองก็ออกมายืนยันว่าเขาไม่ได้มีแผนที่จะดึงเมสซี่มาร่วมงานกันที่ถิ่นเอติฮัดสเตเดียม แถมองค์ประกอบในทีมตอนนี้ โดยเฉพาะแนวรุกก็ลงตัวดีอยู่แล้ว สรุป ข่าวล่ำข่าวลือของเมสซี่ที่พัวพันกับแมนซิตี้แทบจะไม่ได้ปรากฏบนหน้าสื่อเลย อัลฮิลาล กลายเป็นข่าวเด่นข่าวดังชั่วข้ามคืนจริงๆ เมื่อสื่อหลายสำนักข่าวและกูรูชื่อดังทั้งหลายต่างรายงานตรงกันว่าอัลฮิลาลได้ยื่นข้อเสนอทาบทามลิโอเนลเมสซี่ด้วยค่าเหนื่อยระดับสถิติโลก 400 ล้านยูโรต่อปี เพื่อแลกกับการย้ายมาค้าแข้งในซาอุดิอาระเบีย ตีเป็นเงินไทยก็อยู่ระดับหมื่นล้านบาทเลยทีเดียว อย่างที่ทราบกันดีว่าเมสซี่นั้นเหลือสัญญาถึงแค่ช่วงซัมเมอร์นี้ และจนถึงตอนนี้ข่าวเรื่องอนาคตกับ PSG ก็ยังไร้ซึ่งความชัดเจน แถมยังหนักไปทางติดลบด้วยซ้ำ ทั้งโดนแฟนบอลโห่ รวมไปถึงผลงานที่น่าผิดหวังของ PSG ในปี 2023 อย่างไรก็ตาม การย้ายไปหาความท้าทายที่ซาอุดิอาระเบีย อาจไม่ใช่สิ่งที่เมสซี่ต้องการ เมื่อเทียบกับการกลับไปบาร์ซ่าหรือนิเวลโอบอย แต่ในทางกลับกันแฟนๆหลายคนก็อยากให้มันเกิดขึ้น เพราะนั่นจะทำให้เขาได้เผชิญหน้ากับคู่แข่ง ที่ได้ชื่อว่าเป็นนักเตะดีที่สุดแห่งยุคอย่างคริสเตียโนโรนัลโดอีกครั้ง อินดิเพนเดนต์สื่อดังอังกฤษรายงาน อินเตอร์ไมอามี่เตรียมจะเสนอหุ้นในแฟรนไชส์เพื่อจะโน้มน้าวให้ลิโอเนล เมสซี่ย้ายมาร่วมทีม สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินากำลังจะหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานว่าอัลฮิลาล สโมสรดังแห่งซาอุดิอาระเบีย พร้อมทุ่มค่าเหนื่อยมหาศาล แต่เมสซี่ต้องการเล่นในยุโรปต่อไป ด้านสโมสรเก่าอย่างบาร์เซโลนาเองก็มีข่าวพัวพันอย่างต่อเนื่อง แต่โจนลาปอร์ต้าจะต้องเคลียร์เรื่องเพดานเงินเดือน ที่พอจะได้ไม่มีปัญหากับการดึงขวัญใจแฟนบอลกลับมาอยู่กับทีมอีกครั้ง ล่าสุดมีรายงานว่าอินเตอร์ไมอามี่ของเดวิดเบคแฮม ที่มีข่าวกันมาตลอดเช่นกัน เตรียมเสนอให้เมสซี่ถือหุ้นในแฟรนไชส์เพื่อเกลี้ยกล่อมให้มาอยู่กับทีม อย่างไรก็ตามรายงานระบุว่าเมสซี่ต้องการค้าแข้งในยุโรปต่อไป จนกว่าจะถึงโคปาอเมริกา 2024 เป็นอย่างน้อย กลับบ้านเราเถอะแฟนบาร์เซโลนาตะโกนเรียกเมสซี่เกมพ่ายเรอัลมาดริด ควันหลงศึกโคปาเดลเรย์รอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 เมื่อคืนวันพุธที่ 5 เมษายน เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเปิดสนามคัมป์นูถูกราชันชุดขาวเรอัลมาดริดมาถล่ม 4-0 รวมผล 2 นัด มาดริดชนะบาร์เซโลนา 4-1 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศโคปาเดลเรย์โดยจะไปเจอกับโอซาซูน่าในวันที่ 6 พฤษภาคมนี้ อย่างไรก็ตามแฟนบอลบาร์ซ่าต่างตะโกนชื่อเลโอเนลเมสซี่ในนาทีที่ 10 ซึ่งเป็นเบอร์เสื้อที่เจ้าตัวใส่ตอนค้าแข้งให้กับเจ้าบุญทุ่ม ท่ามกลางกระแสข่าวเตรียมดึงทีมชาติอาร์เจนตินากลับมาค้าแข้งอีกครั้ง เมสซี่จะหมดสัญญากับ PSG หลังจบฤดูกาลนี้ และการต่อสัญญาก็ไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด ส่งผลให้เมสซี่มีข่าวอาจจะย้ายทีมและได้รับความสนใจจากทีมในซาอุดิอาระเบีย รวมไปถึงเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอีกด้วย เชโรมโรเตนอดีตปีกปารีสแซงต์แชร์แมงออกอาการเนื้อเต้นกับการที่เลโอเนลเมสซี่อาจไม่ได้อยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงอีกต่อไป โดยบอกว่าเมสซี่ทำผลงานกับต้นสังกัดน่าผิดหวัง แต่ก็อวยพรให้โชคดีหากย้ายกลับไปอยู่กับบาร์เซโลนาจริงๆ เชโรมโรเตนปีกตัวเก่งของ PSG กล่าวว่ารู้สึกดีใจที่เห็นข่าวว่าเลโอเนลเมสซี่อาจจะไม่ได้อยู่กับ PSG ต่อไปหลังจบฤดูกาลนี้ ผมมองว่าเมสซี่ทำผลงานได้น่าผิดหวังจนไม่ควรได้อยู่กับทีมต่อ ช่วงหลายวันที่ผ่านมาแฟนบอลปารีสบางส่วน ก่อวอร์ดขับไล่เมสซี่อย่างหนักเพราะมองว่าเขาทำผลงานได้ต่ำกว่าความคาดหวัง ซึ่งอนาคตของดาวเตะอาร์เจนตินก็กำลังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนพอดี หลังจากที่เขาจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว โรเตนเปิดเผยว่า มันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทุกฝ่าย เราไม่อยากให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในนาทีสุดท้าย ลาก่อนและขอให้โชคดีนะเลโอ นายไม่ได้เล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงตามแบบที่ควรจะเป็น แต่นายยังเป็นที่จดจำในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลอยู่นะ ผมเจอข่าวที่บอกว่าบาร์เซโลนาอยากดึงเขากลับไป ผมก็ขออวยพรให้เขาโชคดีกับเรื่องนั้น มันดูเหมือนว่าเขาจะรักเมืองนั้น และสโมสรนั้นแบบสุดหัวใจ เขาไม่เคยปิดบังมันเลยด้วยซ้ำ และไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาจะได้หยุดพัก2 วัน เขาก็จะกลับไปที่บาร์เซโลนาเสมอ อย่างน้อยเขาก็ได้ไปอยู่ที่นั่น แล้วเขาพยายามเล่นให้ดีเลยนะ